ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ที่สวนเขาครับวันนี้รถมาไถสวนครับ นี่ครับ รถมาดันหญ้าครับ <coughs> นี่ครับรถ หญ้ามันหกแห้งครับพี่น้องหญ้าสูงครับ วันนี้กับฝนตกครับตะเช้า นี่ครับหญ้า สูงแห้งครับ มันจะดันครับดันให้มันลง มันมีนี่ครับฝั่งหนึ่ง ต้องดันเทละครึ่งครับ รถไถมาไกลครับรอ ตะเช้าเพิ่งมาครับ นี่ดันลงมา ถึง นี่ครับ ฝั่งนู้นไถแล้วครับปลูกของแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ครับ ดันหญ้าครับดินเหนียวครับฝนตก หญ้ามันก็สูงครับ เดี๋ยวพายางเบิ้งครับสวนเดี๋ยว ดันแล้วก็จะไถเลยครับ พวกว่าจะเสร็จบ่มื้อนี้นะครับ เราจะบอกรถเขาดัน ออกจากต้นมังคุดนะครับหญ้ามันสูง เดี๋ยวนะ ตรงต้นมังคุดอ่ะน้าดันออกไปตรงรั้ว
นะ
ตรงต้นมังคุดแถวแถวนี้ครับ
ครับ
ดันออกไปนู่นเลยได้ไหม
เอาไปไว้
ครับให้มันเป็นรั้วตรงนู้นเลย
ไปแถวต้นต้นกล้วยใช่ไหม
นั่นแหละสุดครับใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้มันเดี๋ยวมันลงไปทับผมกัน
ครับ ครับแล้วไอ้ตรงนี้ผมแหวก
จากต้นมังคุดนะครับต้นแรก
มาแหวกไว้ให้ทิ้งไว้จะมาทิ้งไว้มุมนี่
ครับครับ ตรงนี้ก็อัดลงไปนี่เลย
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
แล้วกอไผ่เนี่ย
ขออภัยอัดลงไปเลยครับไม่เป็นไร
ดันได้ไหม
ได้ครับ
ครับผม
นี่ครับ มันไม่มีหม่องสีดันลงครับต้องหาหม่องลงหม่องนั้นมันก็ต้นมังคุดครับมันปลามังคุด เดี๋ยวมันจะไปขวางทางครับทางเขาสวนมังคุดมันเขายากครับหยามสูง ผมว่าจะเสร็จชั่วโมงละอันนี้ชั่วโมงมา เขารับงานมาชั่วโมงละ600นะครับ ค่ารถไถ ชั่วโมงละ600ทางบ้านเขาจักเท่าใดบ่ฮู้กันครับแต่ว่าอยู่นี่มันได้ชั่วโมงละ600แต่ว่าเขา เฮ็ดดีนะครับหญ้ามันเรียบหมดเลย ออกมาเลย เฮ็ดดีครับ นี่ครับ เอาครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึงครับ เดี๋ยวใกล้ๆจะแล้วเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกทีนึงครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ผ่านไป ชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงน้อยๆแหละครับโรงงานประมาณ 10 โมง 10:40ครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง ได้หลายเติบแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้ 50% แล้วครับเนี่ยตอนนี้ 50% แล้วครับ ไปเครื่องหนึ่งอีก 50% ครับเดี๋ยวผมจะพาไปย่างเบิ่ง ชำนาญนะครับรถไถเจ้าของรถคันนี้แป๊บเดียวครับ หญ้าสูงๆ ชั่วโมงแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ได้ไปหลายแล้ว เดี๋ยวผมใส่เบิ้ง นี่ครับ ต้นจากผมที่ผมเคยมาเก็บ ตอนนี้มัน โทษครับอยู่ข้างล่างครับ ผมมีทางลงแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ด ทางลงใหม่อยู่ครับเพราะว่ามันเหลืออีกหลายครับ ที่มันยังไม่ทันแก่ครับ นี่ครับรถไถ ผมพายางเบิ้งสวนครับ สวนนี่ทั้งหมดนี่5 ไร่นะครับ5 ไร่ แต่ที่ผมเฮ็ดไปแล้วนั้น สิตกอยู่ประมาณ ไร่กว่าๆครับ ไร่น้อยๆนี่แหละ ผมปลูกไปหลายอย่างครับมีกล้วยมี มะฮุ่งครับ แล้วก็ สับปะรด โอ้หลายอย่างครับเดี๋ยวผมจะพาไปย่างเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งทางนี้ก่อน นี่ครับนี่ ต้นลงกล่องเอ้ยต้น มังคุดครับว่าผิด โล่งแล้ว แต่ก้อนนั้นหกครับหกแห้ง ออกมามันง่ายไปนะครับย่านงูครับ มันเป็นตามีนะครับมันหก นี่ครับ แค่ชั่วโมงเดียวนะครับแค่ ดันออกได้แค่แต่อันนี้แค่ 50% นี่แค่ดันหญ้านะครับบ่แม่นว่าไถพร้อมนะแต่ว่า เดี๋ยวสิให้แก ไถพร้อมเลยนะครับดันเสร็จ บ่รู้ว่า มื้อนี้สิเสร็จบ่ครับน่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไป 50% แล้ว นี่ครับ สวน ฝีมือครับฝีมือ หาดินเหนียวนะครับเนี่ย ฝนตกเมื่อเช้าดินเหนียว ฝีมือครับ ส่วนก็เป็นทางรถนะครับมันจะมี บ้านพักอยู่ เจ้าของที่เพิ่นเฮ็ดบ้านให้คนเช่านะครับมีอยู่ 3-4 ห้อง นี่เป็นทางรถ เข้ามาครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ต้องเอาลงไปฝั่งคลองหมดเลยนะครับ ออกมาฝั่งนี้บ่ได้ครับมันเป็นทางรถเดี๋ยวมันสิขวางทางรถครับ มันจะแคบ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ก็บ่น่าคิดว่าบ่น่าอีกบ่เกินนี่ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับน่าจะเสร็จ นะสำหรับดันนะครับดันหญ้าออก แต่ว่าไถนี่ ก็บ่โดนหรอกผมว่าคิดว่านะ นี่ครับ สวนทั้งหมด ที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็ประมาณ อยู่ประมาณ3 ไร่กว่าๆครับเพราะว่าทางคุณผมไถก่อนแล้วมัน ลงของไปแล้วครับ ลงไปหลายอย่างแล้ว ประมาณไร่กว่า ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ทางที่ผม ฟังที่ผมไถแล้วก็ปลูกของไปแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่ามีอย่างไรครับ นี่ครับพี่น้อง ฟังนี่นะครับ ฟังนี่คือฟังที่ผม ปลูกไถแล้วปลูกของแล้วนะครับ ตอนนี้ผมลงกล้วยนะครับ ใส่หมวกนะครับมันห่อนแห้งครับ ตอนนี้ผมลงกล้วยอยู่ประมาณ ประมาณเกือบ300มั้งครับ300ได้อยู่ครับ300หลุมนะครับ กะ เกิดดีครับกล้วย นี่ครับ เกิดดีครับ เห็นบ่น้องเห็นอยู่น้อง นี่ครับ เกิดดีนะครับงาม ต้นกล้วยครับงามนะครับออกหน่อมาแล้วครับงาม ผมปลูกนี่ผมปลูกแบบ บ่แม่นว่าเรา ไปขุดเอาต้นมันมาปลูกนะครับ อันนี้ผมปลูกแบบเอาเงามันมาครับเอาตัดเอาแต่เงามันมาครับ คือ นี่ก็เป็นเทื่อแรกนะครับที่ผมลองปลูกแบบนี้ผมว่า ผมเคยได้ยินมาว่ามัน เขาเจ้าบอกว่ามันปลูกได้นะครับเพราะเขาตัดเอาแต่ เงามันนะครับ ตัดเงาแล้วก็ มาผ่า ถ้าเงาใหญ่เขาก็ผ่าได้หลายอันนะครับถ้าเงาน้อยเขาก็ผ่า สองเฟียงหรือ สามเฟียงก็แล้วแต่ครับ ตัดตรงที่เงามันแล้วก็อยู่ระหว่างคอตานะครับ ที่มันจะออกหน่อนะครับ ตัดออกเลยครับ เอาเงามันแล้วก็มาผ่าครับ แล้วก็ฝัง ลงเลยครับ อันนี้ผมใส่เวลาอยู่ประมาณ มันจะเริ่มออกตั้งแต่ประมาณ15 มื้อครับ15 มื้อสิเริ่มออกเนาะแล้วก็ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ จนประมาณตอนนี้ผมปลูก ลงได้ประมาณ 3-4ประมาณ4 อาทิตย์กว่าๆครับ4 อาทิตย์กว่าๆเริ่มออกหลายครับ ออกหลาย ออกเกือบทุกหลุมนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ผมทดลองปลูกนะครับ ผมก็ไม่เคยปลูกแบบนี้นะครับ แค่ทดลองมันกับผิดๆถูกๆแน่ครับก็เกิดแน่แต่เกิดหลายครับ ประมาณ 80% ได้ครับ กล้วยที่มันเกิด ออกงอกออกมาครับ นี่ครับมันจะงามมันจะงามกว่าที่เขาเอาต้นมันมาปลูกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ งามกว่านะครับ มันจะออกดีกว่าแล้วก็ใหญ่ไวกว่าครับ นี่ครับ อันนี้ต้นมัน ที่ผมตัดต้นมาปลูกครับ ตอนนี้ยัง มันไม่ค่อยงามปานใดนะครับ มันเป็นอันนี้มันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมนะครับที่ว่าตัดเอาเงามันมานะครับแล้วก็มาแบ่ง มาผ่าครับผ่าแล้วฝังดิน ก็คือได้ยินมาครับแต่ว่า นี่เป็นเทื่อแรกที่ผมลองเฮ็ดแต่มัน นี่ อันนี้ เป็นครั้งแรกนะผมนะครับ ที่ผมเคยเฮ็ดเคยปลูกกล้วยแบบใส่เหง้ามันนะครับเราบ่ต้องไปแบกต้นมันมานะครับ ตัดเอาแค่โคนมันนะครับ ตรงระหว่างฮากกับ หม่องคอมันนะครับคอต้นนะตัดมาเลยแล้วก็มาผ่าเอาครับผ่าต้นใหญ่ให้ก็ผ่าได้หลายเที่ยงนะครับ มันจะออกตามตานะครับ มันบ่ตายนะครับ แต่ อันนี้ ชุดนี้ผมปลูกไปนะครับมันฝนมันตกทุกมื้อครับ ฝนตกทุกมื้อแล้วน้ำมันขังหลุมครับผมไม่ได้ ตอนแรกผมไม่ได้ไถแบบยกร่องนะครับ ผมไถแบบธรรมดาแล้วก็ฝังเลยนะครับ น้ำมันขังหลุมบางทีมันก็เฮ็ดให้เน่านะครับ มันตายก็มีครับ แต่ว่าก็ได้หลายครับ เกิน ประมาณ 80% ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ งามครับ มันออกมางามมันอวบนะครับต้นมันอวบ นี่ก็มีบักฮุ้งครับ มะละกอ ครับ มะละกอนี่ก็ผมปลูกตามแนวนี่ครับ ตาม แนวต้นกล้วยนี่นะครับ แทรกกลางๆไปเลยครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ติดทุกต้นนะครับมะละกอ มีต้นสาเกครับสาเก ข้าวเหนียวนะครับซื้อมาปลูกมี2ต้นครับต้นมีปลูกไว้มุมนี่ครับ ครับอีกมุมหนึ่งครับไกลๆครับ2ต้น ก็จะปลูกไปเรื่อยๆครับหาของมาปลูกไปเรื่อยๆครับ วันอาทิตย์บ่ได้ไปไสก็เข้าสวนครับผม รถไถครับ ฝั่งนั้นก็ ยังบ่ทันรู้ชัดเจนนะครับบ่ทันรู้แน่ชัดว่า สิได้ลงหยังนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะได้คุยกันกับ อีกเทื่อหนึ่งครับพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเป็นคนลงทุนครับ ผมลงแรงครับ ก็เฮ็ดได้ครับ สบาย คือกันแหละครับกับอยู่บ้านเราครับ แต่ว่าทางนี้มันสิน้ำมันสิถึงแน่ครับ มันก็ปลูกหยังมันก็ง่ายครับติดง่าย เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วครับ เที่ยงแล้วเที่ยงกว่าแล้วครับหิวข้าวเราไปหาข้าวกินไปหากินข้าวกัน เดี๋ยว ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับหรือว่าจะเฮ็ดอีกเป็นคลิปหนึงให้เบิ่งครับเดี๋ยวแต่ตอนนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับนะครับ ก็ แต่ยังไม่ได้ กดติดตามกดไลค์ก็ ฝากด้วยนะครับ ช่อง ตำนานอีสานบ่เคยลืมครับ เป็นช่องใหม่นะครับฝาก ไว้กับทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้แน่ขอบคุณครับ